ของตัวนี้ผมเทียบไว้แล้วน่าจะเป็นของ DT 125 นะครับ รู้สึกว่ามันจะตรงกันเอามาใส่เทียบแล้วก็จะ เจาะรูเพจตัวนี้ใหม่เพื่อหาตำแหน่งนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับคอยล์สตาร์ทตัวนี้ใช้เป็นของ DT 125 MX นะครับ แล้วก็สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆก็อยู่ที่ช่องปุ๋ยมอเตอร์ไซค์นะครับ ช่องที่จะมีสาระเกี่ยวกับความรู้เรื่องรถเก่าและวิธีแก้ปัญหานะครับ แล้วก็วิธีแปลงต่างๆนะครับ ที่ผมรู้ผมก็จะพยายามถ่ายทอดให้เพื่อนๆ และก็ FC ได้รู้กันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาดูวิธีการแปลง หน้าทองขาวเป็น cdi นะครับ คันนี้เป็น Yamaha yl2 นะครับ นี่ครับ นี่คือหน้าทองขาวของ yl2 นะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงเป็นระบบ cdi นะครับ ก็มีขั้นตอนยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราแกะคอยแสงสว่างของเดิมกับชุดหน้าทองขาวออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา เอาคอยแสงสว่างของตัวนี้ผมเทียบไว้แล้วน่าจะเป็นของ DT 125 นะครับ รู้สึกว่ามันจะตรงกันเอามาใส่เทียบแล้วก็จะ เจาะรูเพจตัวนี้ใหม่เพื่อหาตำแหน่งนะครับ แล้วเดี๋ยวใช้ขนาดเท่าไหร่นั้น ก็ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่ครับคอยสตาร์ท DT 125 นะครับ เดี๋ยววางดูนะครับว่ามันจะได้ไหม นี่ครับรูก็ตรงกันนะครับ ใส่กันได้เลย กับ yl2 นะครับ โอเคจาก นี่ครับ จากการที่เราวัดแล้วนะครับ คำนวณแล้วว่าเราจะเจาะประมาณจุดตรงนี้นะครับ ที่จะได้ตำแหน่งจุดระเบิดใกล้เคียงนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูนะครับ แต่มันเกิดปัญหานะครับ ดูด้านหลังนี่นะครับ ตรงเนี้ยมีเนียมมันบางเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเวลามันเจาะไปแล้วมันจะบางมันจะหมิ่นนะครับ ไม่งั้นเราก็มีอีกวิธีหนึ่งคือจะต้องทำ ขายึดต่อเข้ามาเพื่อ ทำแป้นที่ตัวเครื่องนั่นนะครับ แป้นที่ตัวด้านเครื่องตัวนั้นมาให้มันมีขายึดเอียงสไลด์ออกมาได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอลองเจาะดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันไม่แน่นหนายังไง เดี๋ยวเราทำขาโยงออกมาล็อกนะครับ อันนี้ก็จะใส่ได้พอดีนะครับ กับคอยสตาร์ท DT 125 โอเค เดี๋ยวขอเวลาเจาะก่อนนะครับ ผมจะเจาะนำก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปใช้สว่านแท่นเจาะอีกทีนึงเพราะดูจากรูแล้วรู้สึกว่ามันจะหมิ่นมากเลยนะครับ เพจยึดรถไฟตัวนี้นะครับตัวที่ผมเจาะใหม่นี้นะครับเนี่ย รู้สึกว่ารูมันจะมีหมิ่นไปนะครับแล้วผมกลัวขันน็อตเข้าไปแล้วมันจะไม่อยู่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะไม่อยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแผนใหม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับรูตัวนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรา ต่อขามายึดเอานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไง ตำแหน่งที่เราประกอบขาแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ใส่น็อตเข้าไปตรงนี้มีบูทนะครับเราจะหนุนขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ นำ เพจขึ้นมานี่เห็นไหมครับรูตัวนี้กับรูตัวนี้มันจะตรงกันแล้วเราก็ พันน็อตยึดได้เลยนะครับ ผมก็ขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ yl2 สังเกตดูดีๆเพื่อนๆเวลาประกอบเนี่ยต้องให้บ่ามันลงเสมอสนิทนะครับ ขอบเนี่ยกับขอบเนี่ยต้องสนิทเหมือนกันนะครับ มีหลายมุมนะครับ มี 4-5 มุมนะครับ เพื่อนๆต้องดูให้รอบนะครับ ให้มันลงสนิทแล้วก็ขันให้มัน แน่นนะครับ เนี่ย แค่นี้ก็ได้ตำแหน่งจุดระเบิดใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าทีแรกรูนี้จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับคราวนี้ย้ายมาตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องเจาะรูใหม่นะครับ เราต่อขาเอานะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ ก็เลยต้องมีร่องรอยนิดนึง โอเคเดี๋ยว ประกอบจานไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบชุด คอยหัวเทียนแล้วก็ไป สตาร์ทลองดูกันเลยนะครับ โอเคจานไฟที่ผมแปลง cdi เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อสายทดสอบกันดูก่อนนะครับ นี่ครับ ใช้คอยหัวเทียนของ KR นะครับ แล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้ยึดกับรถนะครับ เอาทดสอบกันก่อน แล้วก็ต่อมาลงกาวที่ เครื่องนะครับ อันนี้คือสายมาที่คอยสตาร์ทตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้จะมีคอยสตาร์ทอยู่ เดี๋ยวผมต่อสายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับ ว่าไฟมันออกไหม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเอา หัวเทียนเสียบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกดคันสตาร์ทดูนะครับ ว่าไฟมันออกไหม แล้วตำแหน่งที่เราแปลงนั้นมันจะใช้ได้ไหม นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราก็ต้องเช็ค ดูก่อนนะครับ ว่าให้ไฟมันออกก่อน นี่นะครับหัวเทียนเดี๋ยวผมจะมาวางแถวๆตรงเสื้อสูบนี้เพื่อนๆน่าจะพอมองเห็นนะครับ แล้วเดี๋ยวกดคันสตาร์ทดูนะครับ เนี่ยไฟออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมีไฟออกแล้วนะครับ ไฟมันออก เส้นใหญ่มากแล้วก็เข้มนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามา ลองสตาร์ทดูกันเลยนะครับ เราทดสอบเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งผมจะ บอกให้เพื่อนๆฟังก็ได้นะครับ ก็เนี่ยก่อนที่เราจะต่อคอยสตาร์ท ต่อคอยหัวเทียนนี้นะครับ เราเช็คดูก่อนนะครับว่าไฟมันออกมาจากเครื่องหรือเปล่าวิธีเช็คนะครับ ว่าคอยสตาร์ทเสียไม่เสียนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ ว่าไฟมันจะออกยังไงนะครับ ที่คอยสตาร์ทตัวล่างนะครับ วิธีเช็คว่ามีไฟไม่มีไฟนะครับ จะจี้กับที่โครงเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นไฟนะครับ มันจะมีไฟ spark ขาวๆขึ้นมา เห็นไหมครับ โอเคนะครับ โอเคระหว่างที่ผมประกอบคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เกิดปัญหาน้ำมันรั่วบริเวณนี้ พอผมมาดูอ้าวมันผุนะครับรูในถ้วยคาบูมันผุ ก็เลยทำให้ เรายังทดสอบระบบ CDI ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเติมน้ำมันไปแล้วน้ำมันมันไหลล้นออกหมดนะครับที่ไหนได้ รถจอดไว้นานจนถ้วยคาบูมันผุนะครับผมก็เลยยาอยู่มันต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งแต่ เดี๋ยวไม่เป็นไร เรายังพอลองสตาร์ทดูได้นะครับ ผมจะ ใช้วิธีใช้น้ำมันนะครับฉีดเข้าไปในนี้เลยแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เพราะว่ามีไอน้ำมันนะ มันก็จะสตาร์ทติดแล้วแล้วเราเอามือปิดๆนิดนึงมันก็จะใช้ได้ถ้าระบบจุดระเบิดเราแปลงมาได้ตำแหน่งมันก็จะสตาร์ทง่ายนะครับมันจะไม่ยากเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับหลังจากฉีดน้ำมันเข้าไปแล้วหัวเทียนก็ใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉีดอีกทีนึงนะให้มันมีไอน้ำมันนะครับยังไงถ้ามันมีไอน้ำมันยังไงมันก็ต้องติดนะครับถึงไม่มีคาร์บูเรเตอร์นะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ โอเคนะครับก็ แสดงว่ามัน สตาร์ทติดได้นะครับระบบ CDI ที่เราแปลงตำแหน่งองศามันใช้ได้นะครับมันสตาร์ทติดแต่คราวนี้ที่มันเร่งไม่ได้เพราะว่า เราไม่มีคาร์บูเรเตอร์แล้วต้องใช้มือปิดแล้วบางทีจังหวะที่เราควบคุมปริมาณส่วนผสมนั้นมันไม่ได้ก็เลยทำให้วอดนะครับ เดี๋ยวไว้ผมแก้ไขคาร์บูเรเตอร์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่ในรถแล้วก็ติดเครื่องให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ